น้องสุภูทุกคนเด้อสบายดีสวัสดีครับพบพอกับบ่าวจอนนี่และกับครอบครัวพี่น้องอีกแล้ว
สบายดี
เมื่อก็จะมาแกะกล่องพี่น้องกับ เอฟ ซี จากอกมเพิ่นฝากเครื่องมาให้เนาะเลยขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
แมน มีอย่างนอน <laughs> ตาเบิ่งเด้อ
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามีอย่างไง เครื่องนุ่งบ่พี่น้อง
เอ๊ะ
อ๋อเครื่องนุ่งสิน
แล้วหนุ่มติด
อ๋อเครื่องเด็กน้อย
<laughs>
มาเลยไหม
เด้ เอาไหมอายกันแล้ววันนี้ อายกันแล้ววันนี้
ขนมจ้าพี่น้อง
โอ้ยดีดีค่อยๆ ค่อยๆลูก
กล้องเป็นอย่างพี่น้องอันนี้
ค่อย
ขนมบ่อันนี้พี่น้องคืออย่าง น่าจะเป็นขนมเพาะอันของญี่ปุ่นนะพี่น้องเนาะ สาลาย อันห่อข้าวนะพี่น้องเนาะห่ออันเขาเรียกกันอย่างบ่ โอ้ยเพนเลยพี่น้องเอ้ยฟันโร โอ้ยพี่น้องเครื่องเฮ็ดอันนั้นตัวนี้นะ อันนี้เครื่องเฮ็ดอย่างก่อน เครื่องเฮ็ดซูชิบ่พี่น้อง อย่างอันนี้บาซิบิบ่บ่แม่นบ่ แล้วอันนี้คืออย่าง อันนี้คืออย่างพี่น้อง ขนมบ่น่าจะแม่น
ๆแม่น ลง
เป็น เส้นทำหมี่เย็นแบบญี่ปุ่นโอ้ยมีเย็นต้องให้ไปไหนนอกไปเนาะ นี่คือมีโอ้เดี๋ยวลวกพี่น้อง เส้นหมี่แบบญี่ปุ่น วันนี้ก็บอกเคยกินจากเครือนนะพี่น้องเนาะให้กินแบบไหนแบบนี้กัน ที่เข้าไปเบิ่งใน YouTube เลยพี่น้องเด้อ
มาบางคน ก็เถอะหน้า อยู่ดีลูกดี คนหูเลยนั่งดีคนหูเลย
พี่น้อง
คนหูเออ
ของหลายอยู่เด้มันฝากมาให้เนาะอันนี้คืออย่าง
คือ
พี่น้องอันนี้คืออย่าง
นี่อ่าน
น้ำซุปข้นเทียมสามเท่าโอ้ยพี่น้องใส่น้ำซุปทำมันมีเย็นนี่บอก ไม่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้กับขอบใจทาง เอฟ ซี ทางกทมหลายเด้อ
แม่ ขอบใจนะ
เข้าใจแล้วนะ
ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายเด้อ นั่งดี เออ
พี่น้องแล้วก็ปีโป้จ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะเป็นขนมนี่ขนม อืมติน ฮัลโหล แซ่บเลยตินกินบ่ คุกกี้ เรามีคุกกี้นะกินไหม ไหนนะพี่น้องเนาะ แล้วขอบใจแทนน้องชายพี่น้องเด้อเพิ่นฝากของมาให้หลายๆ ปีโป้ เรามีเครอทนะขนมพี่น้อง เปิดร้านขายขนมเลยว่าพี่น้องเนาะ
ขายใส่นี่นะพ่อขายใส่ท้องนี่มากนะคะ
นี่ขนมจ้ะพี่น้องเจียงให้นี่ขนมอีกอย่างตินอันนี้
อืม
โอ้ยก็สิเสียแบบนี้ติน
อืม
อบไม้ทอดโอ้ยพี่น้องไปจะเสียบให้
เคยกินละ
เคยกินแล้วบอกอันนี้บ่เคยกินจะเชื่อ อ้าวเสื้อนี่ไงแท้ คุณใหญ่นุ่งนี่ เสื้อผ้าติน เครื่องพี่น้องโอ้ยแม่มีแต่ตัวงามๆ
อยู่ดีอยู่ดี แน
ส้ม่
สู้กันบ่
โอ้ยส้มตัวนี้งามพี่น้อง
อืม
ตัวนี้ไส้พอดีเลยนี่ สีฟ้ายึดใส ทีนี้ฮะ
เบิ่งดูแกเบิ่งดูงามบ่ตัวนั้น
แก้ก็ได้โอ้ยพี่น้องเครื่องนี่ตัวงาม โอ้ยพี่น้องเครื่องนี่น่างามแท้
อยู่ดีไหมอยู่ดี
พอดีมีเครื่องใช้ตัวนี้แห่งอันเครื่องนุ่งเบิดเลยได้นี่ จ้าเครื่องเป็นตัวงาม
ให้กินดิ ยืนดูยืนดู ยืนดู พอดีว่าจะ
พอดีแบบ อันนี้เครื่องอันพี่น้องเอ้ยนิโคให้ตัวนี้ไปแจ้งนักเรียนเหรอดิ มันก็ได้ตัวหนึ่ง
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
ขนมอีหยังเนาะน้องตินอันนี้
พอดีเลยนะโน้ได้เสื้องามงามเด้
อันนี้อีหยังติน
อันนี้
เคยกินแล้ววะอันนี้
เบิ่งดู เด
เคยกินแล้วบ่
้
ปลาเคยกินแล้ววะ
เห็นบ่เด้ บ่เคย
เรามีเครอทนะ
นี่บ่นี่การ์ตูนนี่บ่นี่เด้
พี่น้องนี่ งามแท้งามว่า
การ์ตูน เคยเบิ่งบ่
อันนี้ตัวนี้ก็บ่เคยกินจะเครื่องข้างนอกขนมเลยนะทรงเสียบ อืม ตินเป็นแซ่บขนมนะ แกะซีมใช่ป่ะไม่แกะซีมมันตินเด้อ แซ่บอ่ะ
แซ่บ
อืมข้างในมีอะไรอยู่
อ่า
อันนี้คืออันนี้คืออีกอย่างพี่น้องนี่ แกะให้พี่น้องเบิ่งเลยติน มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามีอย่างแน่
มียังคะ ทำเบิ่งนี่ไม่แกะ
อ่ะถุงอีกอย่างอันนี้ มีถุงอะไร
นี่แกะไม่ใหม่เลย
เอาไปบี สวับสวับ อ่ะอีกอย่างติน โอ้พี่น้องอันนี้น่าจะเป็นอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะเป็นไม้เด้อพี่น้อง น่าจะเป็นไม้ เพราะเพื่อนอันเคยส่งให้จูนี่เบิ้งแล้วเพื่อนว่าน่าจะเป็นไม้ เดี๋ยวนี้ก็ศึกษาเพื่อนจูนี่กับผมใส่เดี๋ยวนี้ก็ศึกษาใน YouTube เอาเลยพี่น้องรู้ไหม มึงคู่มือกันนะ
เอ้า
น่าจะเป็นไม้นะพี่น้องเนาะดิ
เลย <laughs> บิดเลย ไม่ปะ
แม่นแท้ไม้
อ๋อ โอ้ใส่กันเนาะ <laughs> ดีใจปะดีใจปะ ดีใจก็จังสิ เอ้ยนี่
ไม้นะพี่น้องเนาะนี่คือบุ้งไส้เลยบัดนี้
อันนี้แกสีมุกเลยค่ะ
นี่ก็ศึกษาใน YouTube เติมเด้อพี่น้องเด้อว่าใช้จังใด พี่น้อง มีเย็นนะที่ลองเฮ็ดลองเบิ่งจักเฮ็ดแบบใดบ่ตัวนี้บ่เคยกินจักเทื่อ นี่ก็สิเบิ่งใน YouTube เพิ่นเด้อเฮ็ดหยังกะ แล้วก็ยังมีไมค์อีกพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ศึกษาใน YouTube เอาสีเบิ่งเด้อตินเด้อ สิบกรัม แซ่บเนาะ
เอา จิ้มปะ
กี้ติ ซื้อมันขนมมากินเด้อพี่น้องเด้อ
สีมือใส่
อืมเอาแซ่บป่ะ น้ำต้มยำ
อืม ยังไงก็ขอบใจเนาะแทนลูกชายเนาะ
ในเมืองก็เริ่มเข้าไปแล้วพี่น้องไม่ตลาดเพิ่นกับปิดตลาดเลยนะในเมือง
แม่น
เพิ่นอันค่าเสื้อเพิ่นสิ ปิดตลาดมือนึงพ่นเสื้อค่ายาพ่นยาเนาะ เพราะว่าบ้านตรงนี้ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องโควิดนะ เริ่มไปใส่กับไปได้เริ่มนี่ก็อยู่แต่ห้องให้ห้องนาเด้อแบบนี้
บ่กิน
กับมีเวียกอีกเป็นอีเดกับบ่ได้เข้าในเมืองคันมีเวียกจำเป็นก็เข้าไปได้เฮาก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็บ่ บ่สุงสิงกับไผแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็ไปแต่ไปเวียกเฮาแล้วเฮาก็มาที่นั่นได้อยู่ แต่ใจจริงเพิ่นก็บ่อยากให้ออกบ้านปานใดเนาะพี่น้อง เครื่องกับบ่โดนเพิ่นฝากกับแป๊บเดียวนะเพิ่นฝากมาจากไทยเพิ่นฝากอันบริษัทขนส่งนะบ่โดนพี่น้อง แล้วก็ยังมีอันมัมเพิ่นว่าสิฝากมัมให้อยู่ เอฟ ซี ทางขอนแก่นมัมขอนแก่นพี่น้อง
กี้แบบนั้น
ที่ ดีใจเพิ่นดีใจแฮงพี่น้อง เบิ่งแกะเบิ่งเสื้อนี่ มาแกะเบิ่งเสื้อนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไดพี่น้องก็รักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้นะเป็นห่วงทุกผู้ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวไปทิ่มถังขยะ โอ้ยงามกว่าพี่น้อง มีเสื้อตัวเดียวมีโซ่อย่างนี้ เสื้อยืดไปนี่นุ่งสบายนะพี่น้องเนาะ มีตัวงามๆก็จะแบ่งให้น้องตัวน้อยก็ให้น้องน้อยเนาะตัวใหญ่ก็จะแบ่งให้อันน้องน้องชายกลางแน่ บ่าวเอะ เมื่อวานนี้ก็ไปเอาเครื่องกับพาพี่น้องไปผสมเคียมของแล้วก็น้ำซันพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้ขายเครื่องนะก็เลย วิวบ่ดีปานใดถ้าไปเถอะว่าเพิ่นขายเครื่องบ่มีโควิดพี่น้อง วิวสิงามแฮง โอ้ยทรง
อืม ส่งขาสั้น
งาม
งามอยู่
ตัวนี้นุ่งพอดีเลยพี่น้องโซ่นี่นะน้องทรายกับนุ่งพอดีคือกันตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นเสื้อเนาะ ส่งเนาะตัวนี้ก็
โอ้อันนี้เป็นทรงขายาวพี่น้องทรงงามก็
แล้วตัวนี้
เอาตัวนี้เรียกบางนิดนึง โอ้ยนี่ก็งาม
อืม
พี่น้องทรงงามงาม
ของ ของเบาเอ๊ะเพิ่นนี่มักอันนี้แบบนี้สไตล์นี้
ทรงก็เป็นตัวงามๆพี่น้อง เสื้อยืดทรงยืดนุ่งสบายแบบนี้นะพี่น้องเนาะ คือกัน คือกัน
อะไรคือเลย นั่ง
ติ้นติ้นลงใส่แทกมันก็พอดีกว่านี้ พอดีก็นี่
ใส่อีกตัวหนึ่งนะ นี่โอ้ยหล่อเลยแบบนี้ หล่อเลย ง่ายมันง่ายโคตรอันนั้นตัวนี้พอดีเลยตัวนี้
ยิงแก้วพี่น้องบ้างดูหน่อยดิ ยิงแก้วเพื่อปลาลุงบ้างดู ยิงแก้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องตกใจเลยเนาะไกลโพด ก็มีคือกันเป็นทรงคล้ายๆกัน
อยู่ดีอยู่ดีพอแล้ว ขนมกินมะละแก้วกัน
นี่เป็นเสื้อพี่น้อง
เดี๋ยวเสื้อแขนยาว
เสื้อแขนยาวเสื้อกันลม เรามีแครอทนะ
มีกินปีโป้เอออะไรอย่างกิน
ไปจังกินไปเอาไปได้เปียกินเด้อ
มีกินปีโป้
มีช่วงเสื้อกัน เสื้อมันจริง ต้องมีเกินสองสามคืนแบบนี้ นี่แบ่งกันกับละเอียด
อืม
โอ้พี่น้องเอ๋ย จะแต่กับครอบโมครอบใจ เอฟ ซี ทางกทมหลายเด้อเพิ่นฝากเครื่องมาพี่น้อง
อืม
ทึกใจอันนี้ทึกใจน้องสายล่าค่อยเด้อเขาถึงดีแบบนี้นะ กล่องกับข้าวพี่น้องเนาะใส่กับข้าวไปกินปลาแล้วแต่กล่องนี่มีเขากินเครื่องมดประโยชน์จากกล่องเขาก็สิใส่กับข้าวไปกินปลาได้ มีประโยชน์ไปอีก ตัวนี้ใหม่นะตัวนี้ยังผมใส่ไปไหนเลยพี่น้อง
มีกินปีโป้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้กิน
นี่ นี่ยังผมใส่ไปไหน นี่เป็นตัวปรับเนาะ
เบิ่งใน YouTube
เบิ้งหน่อยดิเราก่อนยังไม่จืด เปิดตัวนี้
ให้เห็นเบ้าเอ๊ะคนนั้นเข้าใจง่ายอยู่เบิ่ง
นี่เป็นคนปึ๊กตรงนี้เนาะเข้าใจยาก
นำโทรศัพท์ เอ๊ะนำแบบนี้นะแม่นให้น้องชายเพิ่นเหรอง่ายอยู่
เรามีที่เรานะ นี่คืออีกอย่างอันนี้
จักเลยเด้อบ่เคยเห็น แต่ก็ขอบใจหลายๆเด้อบางคนกับ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะแม่คือบ่มักเว้าบ่ ก็บ่ฮู้สิเว้าหยังเนาะยันบ่ถูกใจอัน พี่น้องหั้นนะแล้วก็ ยันเฮ็ดให้ลูกผิดหวังเนาะเพราะว่าก็อยากเห็นลูกอันประสบความสำเร็จนะพี่น้องใดก็จะฟ้าปะฟ้าพินเพิ่นเด้อ คนเฮาเป็นแม่เนาะคันว่า เห็นลูกดีใจแม่ก็ดีใจนำแล้วคันว่าเห็นลูกทุกข์ แม่ก็ทุกข์เนาะคนเป็นแม่คือสิฮู้แหละ จังไดก็ ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็จะไปศึกษาเพิ่มเด้อใหม่นะจนนี้ก็ยังบ่ฮู้ใช้ปานใด เบิ่งใน YouTube ก็เบิ่งก็ยังมึนตึ๊บอยู่คือเก่าพี่น้อง แต่ก็เข้าใจนิดนึงแล้วเด้ แต่พี่น้องเบิ่งเด้ออันนี้ก็เป็นเสียบใส่โทรศัพท์เสียบใส่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม โอเค ส่วนไม้กับเน็บใส่เสื้อนะพี่น้องเนาะนี่ไม้ ไม้นี่เขาสิเน็บใส่เสื้อแบบนี้เด้
แม่น
เป็นไม้ลอยเน็บใส่เสื้อ
<laughs> ก็คือแม่ว่าแล้วเนาะยันเฮ็ดให้ลูกหัน ผิดหวังอยากให้อยากเห็นเพิ่นประสบความสำเร็จนะนะก็เลยบ่ฮู้สิเว้าหยังเนาะอยู่บ้านนอกนี่ซะ <laughs> ก็ฝากเพิ่นเด้ออย่าฝากปะเขาทิมเพิ่นได้
พี่น้องเอ้ยชีวิตอย่างว่าอย่างกับว่าพี่น้องนะว่าอย่างพี่น้องกับฟังคือเก่า
<laughs> อยู่ดีลูก ดีแม่
พี่น้องก็จะนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ที่นี่เดี๋ยวยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่และกับแม่นำเด้อ เดี๋ยวขอบใจทาง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวจอนนี่ตลอดเลย
แม่ แม่
บางคนก็ยังบ่ทิ้งบ่ปาบ่าวจอนนี่เนาะจอนนี่พี่น้องจอนนี่บ้านจอนนี่ก็ยังมีของดีธรรมชาติงาม บ้านจอนนี่ยังรักษาธรรมชาติไว้ดีอยู่หลายบอนอยู่ที่จอนนี่ยังไม่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจอนนี่ก็ มีเวลาจอนนี่ก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านจอนนี่ยังมีหลายบอนหลายที่พี่น้องถ้าชมถ้าติดตามรับชมบ้านจอนนี่เด้อ จอนนี่ก็จะพยายามถ่ายสถานที่ใหม่ๆพี่น้องเบิ่งตลอดเพราะว่าก็ยังมีหลายบอนหลายที่ที่พี่น้องยังบ่เคยเห็นและการหาอยู่หากินก็ต้องถ่ายไปตามฤดูกาลพี่น้องฤดูแล้งก็หาแบบนึงฤดูฝนก็หาแบบนึงพี่น้องก็จังไดก็ ก็คือพี่น้องบางคนเพิ่นเคยอยู่บ้านนอกมาก่อนเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ บ่เคยอยู่แต่บางคนเพิ่นก็เคยอยู่เพิ่นก็สิฮู้ว่าธรรมชาติครับ ฤดูแต่ละฤดูเราหากินตามธรรมชาติแบบใดเนาะ
แม่
จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านจอนนี่และก็ครอบครัวนำเด้อ สบายดีสวัสดีครับ